ทำไมลูกฉันโกหกจะทำยังไงดี ลูกฉันเกเรลูกฉันนิสัยเลวทำยังไงดี แต่ไม่มีใครถามเลยแม้แต่คำถามเดียวว่าทำไมเด็กถึงโกหก เวลาเราเกิดเหตุมีการทำร้ายมีการได้รับการบาดเจ็บของเหยื่อที่เป็นเด็กเนี่ยเรามักจะตั้งคำถามอย่างครอบครัวนี้ก็จะตั้งป้อมว่าลูกฉันชอบโกหกลูกฉันพูดเชื่อไม่ได้กลับไปกลับมา แต่น้องตอนนี้เขาเป็นเหยื่อของคดีนี้อยู่จากสถิติเลยนะครับไม่ใช่แค่ครอบครัวนี้มาตั้งกระทู้ถามหมอทำไมลูกฉันโกหกจะทำยังไงดีลูกฉันเกเรลูกฉันนิสัยเลวทำยังไงดี แต่ไม่มีใครถามเลยแม้แต่คำถามเดียวว่าทำไมเด็กถึงโกหก
ทำไมเด็กถึงโกหก
เรื่องนี้สะท้อนความสัมพันธ์ในครอบครัวเด็กโกหกมีเหตุผลหนึ่งคือเลียนแบบอีกอย่างหนึ่งเราลงโทษแบบไม่เหมาะสมอาจจะใช้กำลังใช้วาจาที่ทำให้เด็กรู้สึกเจ็บช้ำหรือเจ็บตัวเหตุการณ์นี้เรื่องการนอน ICU สำหรับเด็ก10 ขวบไม่ใช่เรื่องปกติอยากให้ครอบครัวเป็นจุดปลอดภัยแล้วก็การแสดงความรักสำหรับเด็กอายุน้อยต้องการการแสดงออกครับ เราจะมายึดประโยครักนะแต่ไม่แสดงออกกับเด็กไม่ได้รักนะต้องแสดงออก
จากคลิปนี้รู้สึกยังไงคะ กำลังบอกอะไรเรา สถิติมีแต่คำถามว่าทำไมลูกฉันถึงโกหกจะทำยังไงดีลูกฉันเกเรลูกฉันนิสัยเลวทำยังไงดีแต่ไม่มีใครถามว่าทำไมเด็กถึงโกหก ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังเจอปัญหาว่าลูกพูดโกหกเริ่มพูดไม่จริงพูดกลับไปกลับมาโดนจับได้ก็เฉยๆโทษคนนู้นโทษคนนี้หรือเงียบไม่พูดไม่ตอบเราซะนี่ ขอให้ดูคลิปนี้นะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เจอแค่คนเดียวค่ะนี่คือปัญหาที่พ่อแม่หลายคนต้องเจอ ก่อนที่เราจะโมโหหรือว่าดุหรือลงโทษลูกเนี่ยนะคะรู้สึกว่าโอ้โหลูกเนี่ยโกหกเก่งลองมาทำความเข้าใจนะคะว่าทำไมลูกถึงโกหก คุณพ่อคุณแม่คะเด็กในวัย 2-6 ขวบนะคะเป็นช่วงวัยที่เรียกว่าสมองกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่ยังไม่สามารถแยกแยะว่าสิ่งที่ถูกต้องกับสิ่งที่ควรหรือไม่ควรได้ดีนักนะคะ ดังนั้นการโกหกของเด็กในวัยนี้ค่ะมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนโกหกตลอดไปนะแต่เป็นสิ่งที่เขาเรียนรู้จากสิ่งรอบตัวค่ะพฤติกรรมโกหกของเด็กมาจาก 4 หลักใหญ่ๆที่คุณพ่อคุณแม่ต้องรู้ 1. ลูกพูดโกหกเพราะกลัวค่ะ หนูไม่ได้ทำทั้งที่ลูกทำนะคะเพราะว่าเขาเรียนรู้ว่าถ้าเขาพูดความจริงเท่ากับโดนดุหรือโดนตี 2. ลูกโกหกเพราะพ่อแม่โกหกก่อน อันนี้นะคะลูกของเราก็จะเรียนรู้การโกหกจากพ่อแม่ค่ะอย่างเช่นโกหกเพื่อให้ลูกเนี่ยทำบางอย่างให้เสร็จ ถ้าทำการบ้านเสร็จแล้วนะพ่อแม่จะพาไปเที่ยวบ้านบอล โกหกเพื่อความปลอดภัยอย่างเช่นอย่าไปเล่นไกลนะเดี๋ยวตำรวจจับ ไม่ต้องกลัวหมอฉีดยาแล้วไม่เจ็บหรอกเดี๋ยวแม่มานะแต่ว่าหายไปเป็นชั่วโมงเลยแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะอยากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Kids Family เด็กฉลาดด้วยค่ะ ข้อที่ 3 ลูกโกหกเพราะต้องการความรักและเรียกร้องความสนใจ เด็กบางคนเนี่ยค่ะเรียนรู้ว่าพอโกหกแล้วเนี่ยพ่อแม่โฟกัสมากกว่าเดิมสนใจเขามากกว่าเดิมลูกก็เลยเรียนรู้ว่าวิธีนี้แหละทำให้คุณพ่อคุณแม่สนใจเขามากขึ้นค่ะ เด็กบางคนเรียนรู้ว่าพอโกหกแล้วเนี่ยเท่ากับได้รับความรักความชมเชยรอยยิ้มการแสดงออกจากคุณพ่อคุณแม่แบบนี้อย่างเช่นคุณแม่คะวันนี้คุณครูชมหนูด้วยทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะเพราะเขารู้ว่าถ้าพูดแบบนี้โกหกแบบนี้คุณพ่อคุณแม่จะชมเขาค่ะ 4. ลูกโกหกเพราะกลัวคุณพ่อคุณแม่ผิดหวัง คุณพ่อคุณแม่คะลูกโกหกเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วก็เป็นไปตามวัยของลูกนะคะอย่าไปแบบตำหนิหรือว่ากังวลลูกมากเกินไปให้เข้าใจแล้วก็รับฟังลูกหาสาเหตุให้เจอค่ะว่าลูกเนี่ยโกหกเพราะอะไรแล้วก็ใช้วิธีจัดการแก้ไขที่เหมาะสมนะคะถ้าไม่อยากให้ลูกเป็นเด็กขี้โกหกเริ่มที่ตัวเราก่อนไม่ใช่ที่ลูกค่ะลองดูนะคะว่าลูกเนี่ยเลียนแบบเราหรือเปล่าอย่าลืมนะคะว่าลูกโกหกเพราะว่าเขาเนี่ยเรียนรู้จากใครบางคนและคนนั้นนะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เองก็ได้ค่ะ ลูกโกหกเพราะเขารู้สึกว่าพูดความจริงแล้วจะเจ็บกว่าโกหก ลูกโกหกเพราะเขาเคยเห็นใครบางคนทำแล้วมันได้ผลลูกโกหกเพราะบางครั้งเราทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูคลิปนี้แล้วเข้าใจแล้วนะคะอยากให้แชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะได้รู้ก่อนจะสายค่ะอาจจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่และลูกในอนาคต ถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันมาเยอะๆค่ะให้คุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นได้รู้กันด้วยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะอยากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Kids Family เด็กฉลาดด้วยค่ะ